คันนี้คือได้ทำเครื่องไหมเฮ้ยคันนี้ก็ทำเครื่องเหรอโอ้โหข้างหลังสวยมาก สวยจริงๆเนาะ
ครับ
ข้างหลังมี
โชคพอร์ต
โช้คพอร์ตแท้
ครับ
ว้าว คู่นี้เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะพันไปลายๆพี่
โอ้พัน โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับเป็นเวฟ110i นะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะสวยจริงๆนะครับเป็นเวฟทรงเชงที่เรียกว่าสวยที่สุดแล้วกันนะครับถ้าที่ได้เจอมาเนาะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับ
Okay.
นี่เป็นไงมาไปคันนี้เหมือนเดิมเราเนาะนี่นะครับโอ้โหคันนี้เป็น110i
ครับ
สวยมากนะคันนี้นะ
ครับ
คันนี้เป็นปีอะไรตัวนี้
2021ครับพี่
อันนี้2021ว้าวดู เป็นไง สวยจริงนะครับสวยจริง เท่าที่ดูเนี่ยอะไรส่วนใหญ่จะเน้นไปทางพอร์ตซะเยอะเลยนะ
ครับ
นี่นะครับออกไปทางแบบว่า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแบบสวยสวยเลยแหละนะครับก็คือเป็นออกเป็นแนวคลีนๆเนาะแต่ว่าอยู่ในรูปร่างของเชงวะมาเริ่มจากชุดบนดีกว่าชุดบนมีอะไรบ้างอันนี้เป็นแปลงอ๋อนี่เป็นดิสคือรุ่นนี้ไม่มีดัมเหรอ
Okay.
มีอยู่พี่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นดิส
Okay.
อ๋อคือปกติ110 i ก็มีดัมเหมือนกันแต่ว่าซื้อมาเป็นดิสแล้วก็มาแปลงดัม
ครับ ครับ
ทำไมไม่ซื้อดัม
<laughs> ไม่รู้กับเจ้าของรถครับ
<laughs> นะครับงงเหมือนกันนะคือเอามาแปลงดัมแต่ถอดดิสออก
ครับ
แล้วไม่ซื้อดัม
ครับ
เนาะ <laughs> ช่างแล้วกันนะครับแล้วแต่คนเนาะ
ครับ
คือนี่ก็แปลงมาเนาะเป็นดัม
ครับพี่
นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นมือเบรกเลยพี่
อันนี้เป็นมือเบรก
ครับ
แต่เวลาเรากำมันจะ
นิ่มๆพี่
เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเรากำมันก็นิ่มอยู่นะแต่ว่าพอเวลาปล่อยปุ๊บมันจะเย็นยานเนาะ
ใช่พี่
Okay.
มันกำไม่ค่อยลึกนะครับกำไม่ค่อยลึกเหมือนคลัตช์เท่าไหร่ แต่คันนี้คือเน้นสวย
ครับ
สวยเลยแหละนะครับแล้วก็มีมือเบรกเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรปลอกแฮน ปลอกแฮนดีโทน่าของหอยทากวะนี่
ใช่พี่
นั่นไงโอ้โหเกลื่อนจริงๆนะของหอยทากนะ
ใช่ครับ
เนาะนี่นะครับ
น่าจะดีจริงแหละเอาก็
นี่ นิ่มนิ่มนะนิ่มนะนะครับโฆษณาดีเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหฟีด TikTok นี่ขึ้นดีมากเลยนะครับเจอตลอดนี่แล้วก็มีอุดปลายแฮนด์ งานเลดนะครับโอ้โหแบบสวยถ้าได้ยินเสียงปีกวิ่งไม่ต้องตกใจนะทุกคนนะตอนนี้อยู่ในวัดนะครับผมว่าวัดนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆแหละดูทรงแล้วนะครับก็คือใครขับผ่านก็ปีกปีกนะคนในพื้นที่ใช่ไหม
Okay.
จะปีก
คนที่อื่นก็พีพี่เขารู้ครับ
เหรอ เพราะพี่ไม่รู้นะเส้นนี้นะไม่เคยผ่านนะครับนะก็อาจจะเคยผ่านแต่จำไม่ได้ นะครับแต่ว่ามองเข้าไปดูในศาลานี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะไก่ ไก่ชนนะไก่ชนหรือไก่แจ้ก็ไม่รู้แหละนะครับเต็มเลยนะครับนี่มาต่อกันดีกว่า
ครับ
เราออกนอกเรื่องไปเยอะแล้ว
<laughs>
นะครับอันนี้คือ วัดรอบว้าวมีวัดรอบด้วยเหรอ
ครับ
เย้เป็นไงโอ้โหคือสติกเกอร์เยอะมากนะครับนี่ อันนี้คือเรียกว่าอะไรโกนิว
ครับ
โกนิวใจประเดชข้างหน้านี่คืออะไร สันขวาน
เป็นส่วนยาก
ยักษ์สันขวานนี่นะครับ แล้วมีอะไรอีก
รักไอ
ดาร์กอาย อะไรอีกอันนี้
เลย
คืออะไรวะไม่รู้ช่างมันโกนิวนั่นแหละทั่วประเทศไทยอะไรทัวร์มันอ่ะนะครับจำไม่ได้เนาะ อันนี้คือ ALK คืออะไรก็ไม่รู้
ใช่ ร้านอะไร
เอาร้านอะไร นี่ฝั่งนี้ก็โกนิวอีกแล้วนี่โอ้โหเยอะมาก ดู อันนี้ก็มีอีกอันนี้คืออะไรอ่ะก๊อตอะไรแต่ง
ร้านอะไร เหมือนกันก็อะไร
นี่นะครับโอ้โหสปอนเซอร์เยอะมากคันนี้สุดจริงนะครับโอ้โห ชุดบนเราเป็นไงผ่านไปแล้วนะครับ
ครับ
มาดูข้างล่างดีกว่าข้างล่างสวยมาก นี่ โอ้โหดู
ข้างล่างเป็น
อันนี้เป็นดุมน้ำจ่อเนาะ
ครับ
นี่เป็นไงสวยเลยกระบอกโช้คนี่คือทำพิเศษปะเนี่ย
เป็นของแต่งครับพี่เขา
อ๋อนี่คือซื้อมาอย่างนี้เหรอ
ครับ
ว้าว ดูดิคือมันเป็นลายแบบเขาเรียกว่าอะไร
มีทำสีเอาพี่
เป็นเหมือนเป็นลายหินอ่อนเนาะ
ครับ
นี่นะครับ แต่สวยมากเลยเป็นกระบอกโช้คกึ่งนะครับแล้วก็ทำสีตรงเนี้ย ว่ะเท่ดีว่ะน็อตส่วนใหญ่บูทลงบูทล้อพวกนี้เป็น pot หมดเลยนะครับนี่ล้อเป็นของ
เอ็ดตองครับ
เฮดตอง 1.1 มั้นี่ เล็กมาก
Okay.
นี่นะครับโอ้โหดู เล็กจริงนะครับเล็กจริงเลยมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ว้าวฝั่งนี้ก็ลงตัวนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องใส่ pot ไปหมดเลยนะ
ครับ
แต่คือดูแบบดูดีมากนะดูดิ
คีนพี่
เนาะนี่คือโดนแสงตอนที่เห็นขับมาคือสวยมากคันนี้สว่างเลยสว่างแบบ จี๊ดจ๊าดเลยโดนแสงแดดอ่ะคือนะครับ สาวๆชอบนะแบบนี้ใช่ไหมคือนี่ฝาดำก็เป็นฝาน้ำปาดนะครับทำสีเหมือนกันอันนี้เราทำเองเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ
ว้าวงานดีจังเลยเฮ้ย 2K เหรอเหมือน 2K เลยนะ
น่าจะใช่ครับ
นี่ดูดิ
Okay.
ให้เป็น 2K เลยนะครับทุกคนเพราะว่างานแบบแข็งเลยอ่ะแลกเกอร์แข็งเลยนะครับ ถ้าเป็นงานกระป๋องมันจะนิ่มๆแลกเกอร์มันจะนิ่มๆนะนี่มือลิง อันนี้เป็นมิเนียม โอ้โห clean clean จ๋าเลยคันนี้นะครับ นี่โอ้โหสวยมากคันนี้คือได้ทำเครื่องไหมเฮ้ยคันนี้ก็ทำเครื่องเหรอว้าวเป็นไงโอ้โหคันนี้เป็นบล็อกเครื่องใหม่แล้ว นี่นะครับคันนี้สเต็ปลูก
50 มิล
50 มิล คือลูกเดิมมันเท่าไหร่
47
อุ้ยเล็กมากว่ะเล็กจริงนะครับแต่ว่ามันอาศัยก้านเนาะ
ครับ
พวกนี้อาการมันจะยาวนะครับเพราะว่าช่วงชักมันเยอะกว่าเนี่ย คือ
แล้วก็ข้อเดิมๆจากโรงงานโตกว่าของเดิม110ตัวเก่ามากเลยพี่
เหรอข้อมันนะว้าวเป็นไงโหไอ้เฮียนี่โกงว่ะ
<laughs>
โกงเนาะใช่ไหมโกงจริงนะลูกนิดเดียวเองเนาะ
ใช่พี่
Okay.
คือโคตรโกงเลยดูดิคือเสือกแรงด้วยนะประเด็นน่ะ
ใช่
นะครับ
เล็กวิ่งได้ไงไม่รู้
ลูกเล็กๆเองนะโอ้โห ดูสวยมาก คันนี้คือซื้อมา 2-3 ปีแล้วขี่บ้างป่าวะนี่เฮ้ย
ไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่
ดูดิ คืออยากใหญ่ก็ขึ้นดูดิ โอ้โหแทบจะไม่ได้ขี่เลยมั้งนี่ดูทรง
ใช่
เนาะ น็อตเนิร์ดพวกนี้คือเก็บโอ้โหเป็นน็อตเลสหมดเลย
ครับ
ลืมสังเกตว่ะดูดิ เป็นน็อตเลสหมดเลยนะครับทุกคน โอ้โหคือ clean แบบ clean จ๋าเลย นะครับ
Okay.
นี่ มาข้างหลังโอ้โหข้างหลังสวยมาก สวยจริงๆ
ครับ
เนาะข้างหลังมี
โชคพอร์ต
โช้ค pot แท้
ครับ
ว้าว คู่นี้เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะพันไปลายๆพี่
โอ้พันไปลายเลยเหรอว้าวนะครับสวยจริงนะเป็นสีฟ้าเนาะแต่เป็นสีฟ้าที่แบบสวยนะทุกคนนะถ้าเป็นของก๊อปทั่วไปมันจะเป็นแบบ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินเนาะ
ครับ
มันเนี่ยคล้ายๆตัวนั้นอะ
ใช่
นะครับมันไม่ค่อยสวยนะถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยคือสวยเลยนะครับ
Okay.
swing arm DSB คืออะไรไม่รู้นะ <laughs> นะครับคืออะไรไม่รู้นะแต่เป็นสีน้ำเงินนะครับคือให้คุมโทนกับตัวรถเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ดุมย่อก็เป็นสีเงินคือตัดลักษณะแบบออก clean เลย clean จ๋าเลยคันนี้คือโดนแสงสวยมากนะครับ ดู
Okay.
นี่โอ้โหทีเด็ดท่อดูรับลูกกา
ท่อโอลำลูกกาครับ
ว้าวเป็นไงคนอื่นเขาใส่แบบ ปกติกัน แต่คันนี้คือมาแบบของแท้เลยนะนะครับเล่นแบบของแท้มาอย่างเดียวเลยนะครับมือจับก็เรียกว่าอะไรนะขาจับท่อก็เป็น
จากพอร์ต
pot แท้ด้วยเป็นไงคันนี้เล่นของแท้ซะเยอะเลยนะครับดูโอ้โหสวยมากคือเก็บน็อตเลสแบบในเครื่องเต็มเลยนะครับมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้มีอะไรบ้างโอ้โหสเตอร์เล็กมากเล็กเท่ากันกับคันนั้นหรือว่าเล็กกว่าเนี่ย
น่าจะเล็กกว่าพี่
โหเล็กกว่าเนาะเพราะว่าดูทรงมันเล็กมากนะทุกคนนะดูดิ
ใช่พี่
ว้าวโอ้อันนี้หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่เนี่ย
หน้าน่าจะ14
หน้า 14
หลังน่าจะ 24มั้งครับพี่
24
ครับ
โอ้โหมันเล็กมากนะทุกคนนะ โอ้โหคือเดี๋ยวให้ดูทรงอะรถคันนี้ทรงสวยมากนะ นี่ ต่ำมากนะครับต่ำจริงๆนะครับสวยแบบสวยเลยแหละนะครับ ดู ขาตั้งก็นิดเดียวเองเนาะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้ามองเผินๆก็ไม่เห็นนะครับทุกคนนะข้างหน้าโหลดเท่าไหร่ข้างหน้า
สุดแกนเหมือนกันพี่
สุดแก้เหมือนกัน
ครับแต่ไม่ได้ตัดแผงคอ
อุ้ยสุด แกอ๋อไม่ได้ตัดแผงคอหรือว่าตัดแผงคอไม่ได้ตัดเนาะคันนี้ นะครับนี่สุดแกนก็จะอยู่ประมาณ4 นิ้วเนาะทั่วไปนะครับ นี่ดูดิ ทรงสวยข้างหน้าล่ะเอ้ยข้างหลังล่ะ
ข้างหลังน่าจะ295
295คันนี้น่าจะประมาณ5 นิ้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าเป็น arm เหมือน ลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรถอยหลังนิดนึง เนาะแต่เป็น arm ย่นนะแต่ว่า arm มันจะยาวนิดนึงนะครับ ดู ผู้สาว <laughs> ผู้สาวนะครับ นี่โอ้โห คือคันนี้ไม่ได้ลงเยอะเนาะ ยูบล็อกไม่ได้ชนใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้าวนี่เป็นไงก็ประมาณ4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนั่นแหละ4 นิ้วหน้า4หลัง4ก็ประมาณนั้นนะเนาะนี่โอ้โห ดูดิสวยมากกันตกก็ถอดออกมีหูปิดอันนี้ด้วย หูปิดกันตก
ครับ
ว้าวเบาะเป็นของ
เจริญผล
เจริญผล
ครับ
นี่โอ้โหบางมาก นั่งให้พี่หน่อยดินั่งให้ดูหน่อย โอ้ไปต่ำมากกว่าทุกคนนะต่ำจริงนะดูดิ
Okay.
เนี่ย อูดูแทบจะชนเลย นิดเดียว โอ้โหคือถ้าโดนแบบกลางคืนแบบฝนตกอะไรเงี้ยแล้วหลุมอยู่ข้างหน้านี่คือเรียบร้อยเลยนะ
ใช่พี่
โอ้โหหลุมนิดเดียวก็โดนนะผมว่านะครับโอ้โหเป็นไงนี่ มาคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหเหนื่อยอยู่นะ2 คันแล้วนะครับแต่ก็ยังเหนื่อยเลยนะนะครับคันนี้ถ้าใครอยากติดตามได้ที่ไหน
เฟซบุ๊กสอดอบ้านจนครับ TikTok ก็สอดอบ้านจนครับ
สดอมันจน อ๋อนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับนี่ถ้าใครคิดไม่ออกก็จะนี่แหละ วักๆอย่างนี้เลยนี่ใช่ไหม
Okay.
นี่ยังไงนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใครอยากติดตามคันนี้นะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook และก็ TikTok ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะลาไปก่อนสวัสดีครับ